เอา
สามตัวเนี่ย
ฮะ
ฝันฝันแบบเก่า
ฝันแบบ
ฝันวัดป่าสองตัว
ปลาสองตัว
เออบ้านนี้เอาเขาขังนี่ขังเส้นในกวด
เอาปลาสองตัวเขาขังใส่ในขวดปลาอีหยังฮะนี่
เออ ประกัด
ปลากัด
เออตัวผู้ตัวตัวน้อยตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึงแบบเก่า
โอ้เชียวมันกัดกันสมบัติได้ฝันนี่จังได
บ่ บ่กัดตั้งขังซื่อๆนี่
ตั้งขังใส่กันซื่อๆนี่
เออ
ปลากัดปลาน้อยสิตีเป็นอีหยังบัดนี้เอา
บ่ฮู้อันนี้สิมาตีน
บ่แต่แต่เขาเคยเปลี่ยนเคยเปลี่ยนหยัง
บ่บ่เคยฝันจังซี่
บ่
เออแบบอันปลาขาวอยู่เนี่ยสั่งมื้อนั้นแหละเอาออก
โอ้มื้อนั้นปลาขาวอยู่ในสาง
เออสองตัว
บ่
เออตัวน้อยตัวหนึงตัวใหญ่ตัวหนึง
อืม
มื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็ตัวว่าตัวน้อยตัวหนึงตัวใหญ่ตัวหนึง
ฝันน่ะ
เออ
บ้านนี้ฝันฝันป่านี่ หลังจากที่แปลวเลขน้ำปูมาเหือเฮ้ยหลังหลังหือก่อน
เออเออเออไปเอา รุ่นนั่นเนาะ
ฝันป่ารุ่นบ่
วันรุ่นเตือน
ให้ให้ว่าแปลวเลขน้ำปูมาแล้วค่อยมาฝัน
เออ
ห่วยได้เสี่ยงเลขบ่ฮะนี่มื้อนี้
บ่เสียงเดียว <laughs> ก็ใส่ของยาไว้เตือน
โอ้เอาเลขใส่ปองยาไว้แต่ว่ากะไอ้บัดกลับมาน่ะมามาฝันจังซี่
บ่ได้เสียงเลย เออ
เฮาสิตีจังไหนมันคือสิได้แต่ป่าแท้เอา
จักแล้ว ผู้ผู้เคยตีก็สิตีว่าเลยซั่น
ตีเจ็ดตีแปดเท่านั้นแหล้วป่าเนาะป่าน้อยปานไหนก็ตีเจ็ดตีแปด
มันถือแล้ว ขังไว้คักพะนัน
แม่นบ่
เนาะ
เพิ่น
เอามาขังไว้ติ
มันสองเห็นได้ป่าสองตัวขังใส่กันนี่
เออจับ
เลขสองตัวเพิ่นเข้าแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
ควันลงในขวดเดียวกันสองตัว
นั่น เห็นว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าตัวหนึงใหญ่อีหลี
อ่าเบิ่งเด้อบัดนี้คันคอยตีความฝันเนาะมันสิเป็นจังที่ เจ้าไปเอาเลขมาอันบ่เลขตัวใดติดเจ็ดติดแปดนี่ถือแล้ว
มันก็บ่มีเนี่ยมันก็บ่
บ่มีบ่
ก็บ่ติดดีล่ะ
เนี่ยคันว่าติดเจ็ดติดแปดก็ถือคือเก่าซั่นสิติดติดขวดบัดนี้ติดนี่
บ่คิดที่ว่าไง
เออ ติดอยู่ในขวดนี่ละเออสองตัวที่โอ้สิตีจังไดเหรอ
อืม สองคือเก่าหั่นน่ะ
แต่เก่ามันเคยเป็นหยังเอาฝันจังซี่
บ่ได้ฝันจังซี่จักเที่ย
ปูติดจังไดตอนนั้นปูตีไว้ตัวนี้เด้
ใส่
เก้าแปดสอง
นั่น
เอาบ่ติดจังไหนนี่เด้ตีเลข
เออ
มันมันติดคักคัก
มันมีแฝดอยู่บ่
เลข
นี
นี่เด้ไป
่
เท่านั้น
เอานี่เบิ่งทำไมนี่เอา
เก้าแปดสองแล้วก็น้ำสางนั่นเด้โอ้
เนี่ยน่ะ ฝันเกี่ยวกันน่ะ
อ๋อเธอนั่นล่ะ
เห็นว่าน่ะ
โอ้
เออ
อ่าอย่าไปเปิดเอาพ่อเอาอย่าไปเปิดออกนี่หั่นน่ะ
เออก็จังว่า
มันเลขลับเขาอยู่ทั้งใต้หั่น
เออบ่เบิ่งดอกบ่เบิ่ง
เขาจีดเออ เอาไว้เอานี่นี่นี่
เอาเอามาใส่นี่
อ่าอ่านฝันก่อนเอาเดี๋ยวที่ให้เบิ่งฝันก่อน
อืมอันนี้ฟัน
ฝันซ้ำนั่นบ่ฝันสั้นๆซ้ำนั่น
เออเท่านั้นแหละ
ที่ปู
ฝันว่าเอาประกาศ
ที่ปูตี
มาขังใส่ขวด
เออ
ลงสั่งน่ะ
คู่หนึง
เออ
หลังจากที่ไปเอาเลขน้ำปูมาน่ะ
เออ
ยางมันติดเสียซักบอกอีหลี้
โอ
ยางกล้วย
เอาเธอนี่ข่อยยักบาทนี่
แอ มันติดติดเสีย
เธอเดี๋ยวข่อยที่ให้ไอ้เป็นตัวอย่างเขาเจ้า
ขั้นนั้นแม่ไม่ติดนี่ซักบอก
นี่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 พี่น้อง อันนี้ในส่วนของฝันพ่อตาค่ำฝันพ่อตาค่ำงวด อ่า ตอนต้นงวด เพิ่นฝันว่าจังซี่ เนี่ย แล้วล่าสุดเนี่ย หลังจากที่ไปเอาเลขมาจากปูผาขาวเนาะปูผาขาวแล้ว ก็เลยมาฝันว่าได้ปล่อยป่าสองตัวลงในขวด ขวดเดียวกัน
เออขวดเดียวกัน
เออ ขวดขวดแดงหรือขวดขาวขวดใส
นี่ขวดพลาสติกเขาบ่ใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ขวดขวดใสๆนี่แหละที่
เออขวดใจนี่นะ
เออเอาบาทนี่เอามันที่เป็นนี่อย่างเนาะบาทนี้เนาะ
สิตีว่าไง
อืมว่าเพื่อนว่าว่าเพื่อนข่อยนี่กันปลาน้อยปลาใหญ่นี่กันปลามีเกล็ดนี่มันตีเป็นเกล็ดเป็นแปดเป็นแปดบ่ได้เป็นเกล็ดใหญ่อย่างเดียวแต่นี้เป็นเกล็ดเป็นแปดทั้งที่ละ
แม่นบ่
ปลาสองตัวกับแปดสอง แต่ว่ากัด
เอ้าก็จัก
แปดสอง
กับเก้า
ว่า
เนาะ
คันแปดสองก็ถือล้นละเนาะหัน
กัดกับเก้ามันตรงเลยตรงหัน
เจ้า
เออ
อื้อหือ
ปลากัด อืม
นี่เห็นบ่นี่นั่น
เนาะ
เห็นบ่น่ะ
เก้าแปดสอง
ถือโป้ล้นแล้วเนาะ
ยินบ่
แต่ว่าบัดนี้
นั่นค่ะ
เก้าสอง
แต่ว่าสิตีจังไดเองว่าทำตัว
อืม งามอยู่เด้เลขเลขเจ้าฝันนี่งามอยู่
ผู้ใดผู้ใดสิตีนี่คือว่าเป็นเลขอยู่น่าสิตีจักสิตีได้บ่ได้แต่แต่
อันนี้อันนี้ก็บ่เคยพลาดได้เลขวิ่งวันนี้แปด
ฝันซื่อๆตัวนี้บ่นั่นตัวนี้ ฝันซื่อๆบ่บ่ได้ตีเลขจักเที่ย
บ่
เลขก็มีแต่ไปเอาน้ำเพิ่นรถว่าที่
สนามบินน้ำ
เออ
ได้ได้เป็นตัวเกี่ยวนั่นเลขบ้านออกเนาะก็ยังบ่ถูกนี่จักสิว่าจังไดเนาะเบิดแนวสิเว้าหั่นตัวบัดนี้เฮ้อเอาบัดนี้มาเว้าเรียงเลขปูเพิ่นให้เว้าเด้อเว้าว่าเว้าได้อยู่ดอกเนาะ
ได้บ่ได้
เออเว้าได้อยู่ดอกบัดนี้เลขปูเอาเดี๋ยวเขียนเลขปูโซ่คนดูดิเขียนเลขปูปลาขาวที่ตะค่ำเราไปเอามานะเอานี่มาจังก่อนเอออันอันนี้ในส่วนเลขเลขฝันตาค่ำเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อที่ให้เบิ่งที่แรกนี่
เด็ก เอา
แต่ว่าเลขเลขอ่าที่เด็ดอีหลีน่ะ นี่กำลังที่เขียนให้เบิ่งอยู่นี่หืมอืม อ่า เห็นว่าเสียงดังโป๊ะโป๊ะมาแล้วจะแน่เอาเขียน
เป็นจั่งใดดอก
อืมอ่ะ
เลขหยังนี่เลขปูขาวบ่
เอา ไปถามเรา
เอา
อืม
ไปถามเราพุ่นแล้วเนาะ
อืม
อ๋อคือหลัง
มันตัวใดได้ล่ะพัน
ฮะ
ตัวใดได้ล่ะจื้อไว้
โอ้ที่เจ้าเขียนนี่คอยนี่บ่โอ้อันเดียวกันบ่
เออ อันอันนี้แล้ว
โอ้อันเดียวกันนี่ละที่ที่ที่เขียน
ก็เพิ่นนั่นล่ะเขียนให้
โอ้เพิ่นบ่เขียนให้นี่
เออบ่แมันเขียนออกมาดิ
โอ้เออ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 
เพิ่นเขียนให้ คันบ่เขียนใส่กระดาษจื้อบ่ได้ดอกมันไปซื้อก็จื้อบ่ได้ก็สิย่างไป
อืมนี่เอาเอานี่เขียนเขียน
เดินเอาน่ะ
ปูตาปะขาวบ่
อืม
ปะขาวบ่
อืม
ผู้ผาขาวซื่อๆนี่
ปูผาขาว
โอผาขาว
อืม
อืมปูผ้าขาว
มันผู้ตาผาขาว
อย่าไปเขียนผ้าดำนี่
มันผู้ตาผาขาวนี่
อืม ไปเขียนปูผ้าดำเขาเจ้าบ่รู้เรื่อง อืม
ปูผ้าผ้าดำมาแล้ว
อืม
ปูผ้า
ปูปลาขาวนี่เขียนเลยนี่ นี่ล่ะ
มีอยู่เดะผ้าดำก็ได้ ออก
มีอยู่
มีมี
ไปทางสุรินทร์ทางออกไป้ทางพู้น
โอ
อืม
นุ่งชุดดำลงมาพระ
ใส่สูทดำติ
พระชุดดำแม่น
อืม
อืมอ่าเดี๋ยว รอสักครู่พี่น้องเหลือเหลือเลขจานอองเนาะมันนี้เนาะ
อืม
เหลือเลขจานออง
จะเป็นตัวได้บ่ฮู้นี่
เขาไปหาเล่าบ่
โอ้ยแต่ว่าใจเกาะ
เขาไปหาเล่าอยู่บ่
บ่ได้เข้าไปหาเราดิเพราะท่านบ่ได้
ฟันฟันจำบ่ได้แต่ไปจังหันเออไปจังหัน
เล่าว่าอยู่บ่ ได้บ่ไปวัดน่ะไปเว้ากับเราอยู่บ่
ก็ว่าคัน บอกเพิ่นบอกก็ดอกก็ให้บินบาตเพราะคำตัวนั้นเด้อตัวนี้เด้อคัน
ไม่ออกก็อยากได้แล้วก็ถาม
บ่
นั้น
เปิดปีก็
อืม
โอ้ยจำบ่ได้แต่
งามค่ะ
บ่
อืม
มันทันไก่มือ
อืม
มืออื่น
ใจคู่มือคู่มือ
บ่
ย้ายไปคู่เมื่อแล้ว
ไปแต่ว่าก็ไปถามอยู่เราก็บ่วางไหนติ
มืออื่น มืออื่นจังเฮามาอีกเนาะ
หมู่เพิ่นนะถามฟังนะหมู่เพิ่น
โอ้ เดี๋ยวเด้อเอาเรียบร้อยไปบัดนี้
เที่ยวก่อนร้อยสิบเก้าก็สิเรียนแล้วบอกเป๊ะๆมา
อืม
พัก
โอ้เราเราบอกยามไหนเกี่ยวกัน
เนาก็บอกแต่โดนอยู่บอกแต่ก่อนโดนอยู่แต่ก่อน
ไปจากนั้นแล้วบอกบินบาทมาแล้วก็บอก
ก่อนก่อนก่อนเลขออกโดนบ่เราบอกน่ะ
อืม
งวดว่าหัน
พอแล้วซ้ำนี่แหละ
แต่ว่าบาด
เรานอนกลางเว้น
เออ
ทำนี่แหละเนาะ
ว่ามีผู้ยิ่งมาบอกว่าเลขออกแล้วว่าจะมันจะถือกี่ดีมันซื้อว่าท่านแล้วว่า
อัน
โอ
น่ะ
หกอัน
ซื้อ้ไว้ได้หน่อยๆนึงว่า
สี่หกน่ะ
เป็นหยังเราค่อยไปนอนยามเว้นมือเลข
ได้สองหมื่น
เอาก็นอน
ออกคักแน่แท้
นอนนอนของเล่น
ธรรมดานี่นะมันก็สิมีผู้มาบอกกันเนาะ
บ่เอาบัดโซ่โซ่ให้ FC เฮาเบิ่ง
อีกสองหมื่นเดียวอยู่สองพันว่าท่าน
บ่เออเอาเอาเอาบัด
ก็เรียนการที่เดียวว่าต่อว่าการถ้าดี
แม่นบ่
เรา
เจ้า
ถืออยู่ดิเนาะนี่นี่เอาเอานี่ขึ้นไว้
เราสาม
อืมซื้อแล้วซื้อแล้วล่ะ
เอา ฮะซื้อซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
โอ้งามเลยเลยเก่า
ซื้อแล้ว
ซื้อไปก็ที่มาฝันอันเมื่อคืนนี่ซื้อแล้วไปที่เลข
ตี เลยเก่าตีงามงามงาม
บ่ซื้อมื้อเช้านี่เลข
ซื้อเมื่อเช้านี่ โอ้เมื่อแรงยังสิได้ฝันอีกอยู่ตัวนี้
จักแล้ว
อืม
ซื้อแล้วโอ้ยถือหลายซื้อหลายกว่าเก่าแล้วใครอยู่ที่
อืมนั่นเด้
เห็นบ่
โอ้ยยุ่งกัน
เห็นนั่นเด้นั่นเด้เอ้ยแม่นแล้วบาดนี้เลขปูผาขาว
เป็นภูขาวซื่อๆนี่ล่ะ
สองหกก็งามเก้าสี่
ปูขาวบ่
ภูขาว
บ่แม่นผาขาวแม่นบ่
บ่
โอ้ปูขาว
ภูขาว แต่ว่าเพิ่นก็ใส่ชุดขาวนั่นแต่ว่า
โอ
เอาเว้าอยู่นี่ท่านท่านเห็นเที่ยวของท่าน
้ เห็น
บ่
อืมโอ้ย
อยู่ไส
ว่าเห็นจังไหนปู
คราวนี้แหละวันทุกค่ำ
ปูขาวแต่ว่าเพิ่นเอิ้นจังไดกันแน่
กันท่านเด้
แต่ภูขาวซื่อๆนี่ล่ะ
ซั่นนี่เดี๋ยวนี้
ภูเขาสิ
ผมเคยเห็นอยู่
บ่บ่ด่าเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออมึงมาแต่ไสล้วนล่ะเห็นบักอันนี้เพิ่นว่า
เออ
ทำเราก็ไม่
เอาแคปหน้าจอน้องมุม
เราแฮงเว้าจังซั่นเนาะ
อืม
เอาสรุปเด้อพ่อพี่น้องเลข เลขปูขาววันต่อไปมามาลบผ่าออกจักหน่อยนะซั่นเนาะอืมอ่ะลบคำว่าผ่าออกแล้วมันสิขัดใจเราเรา
ขีดออกก็ได้
เราเหลียวเห็นเราสิมาว่าซุมนี้ไปเอาผ่าเขียนผ่าใส่กูที่ว่าดิ
กูบ่มีผ้า
เออ
ทวนพอค่ำเอาเลขกูไปออกเวทออกไล่แล้วสิว่าอยู่นี่
เออเราเราเห็นแล้ว เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เฮ้ยเรารู้จักเบิด
เออ
หูจักเบิดที่
เราฮู้จักเบิดนั่นล่ะอ้าวนี่พี่น้องอ่าเลขปูขาวอ่างวด16กรกฎาคม68พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นให้มาสามตัวสองหาง เอ้าสามตัวหางเดียว คือศูนย์สองหก
ล่างบน
อ่า
มันเป็นล่างเป็นบนเลย
ไปทั้งล่างทั้งบนบ่เพิ่นว่า
เมื่อเปลี่ยนอยู่
ล่างนี่สองตัวใต้
บ่แม่นอันเทิงๆเป็นบนเลยบ่
เออทั้งเส้นเป็นบนสามตัวนี่
สามตัวนี่เป็นบนเลย
เออ
มันก็แม่นอยู่เรียกสองตัวมันต้องเป็นล่างนั่นล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าเพิ่นให้เอาลงล่างบ่นะ
เออ บ่บ่บ่
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เออ
แม่น
บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลดบ่เพิ่นวาจั่งซี้บ่
บ่ว่าล่ะ
บ่
หน่อยกูก็ไปแค่เดียว
แต่ว่าไปฮอดเพิ่นวาจั่งซี้ดิ
โอ้จะ เพิ่นวาจั่งได
กูอายุ16ปี กูบ่เฒ่าเท่าสูเดิเนาะว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่ากูอายุ16ปี ไปฮอดกูบ่เฒ่าท่อสูดิติ
เออ เออ
ปริศนาตัวนี้
มันมีเลข 16บ่ล่ะอยู่หั่น
มันบ่มี
ฮะ
สองหก
บ่มีแล้ว
มันบ่มีอยู่นี่
อ
แต่ว่าเพิ่นเว้าไป
เพิ่นว่ากูอายุ16 ปี
า นี่เด้อพี่น้องฟังเด้อฟัง
กูบ่เฒ่าว่าซั่น
ฟังปัญหาเพิ่นนำบัดนี้
กูบ่เฒ่าเท่าสูว่าซั่น
กูอายุ16ปี กูบ่เฒ่าท่อสูเพิ่นว่าติ แล้วเขาก็เขียนเลขอันนี้ให้
อืมสูสูเกิดก่อนกูอยู่ดอกสูว่าซั่น
อืมคือวางซั่นเนาะที่แม่นให้ปัญหาเลขดิ้นเนาะ
จักแหล้ว มันคนหลายเนาะ
มานี้ มานี้ซื้อบ่ละ
อืม
คนไปหลายนี่บ่
บัดนี้ โอ้ยเอาบัดเลย
เออ นี่ล่ะมองสิลอยออกน่ะระวังให้ดีๆ
ออกก็ออกกันตัวบ่ได้ซื้อเด้
หนึ่งหกนี่ติ
อา1619นี่เราโลด 91มันออกแล้วมันบ่ล่ะ
แต่ว่าเขา
อืม
อืม
19บัดนี้91 มันออกแล้ว
งวดก่อนเก่าสองยังมาออกเก่าหนึ่ง
ก็เถียงกันเอาก็สิออกดูเถียงห่วยมึงว่าเป็นใดว่าซั่น
อืม อืม
เด็ก19กับ61โอ้ 91 น่ะว่าซั่นก็ได้โตตัวว่าซั่น
เดี๋ยวไปแล้วก็บ่
ว่าเออสร้างว่าสร้างว่า
ใส่ ยามใดยามนั้น
จะสำคัญอยู่นี่เลขเล่าลังเทียก็ได้เนาะ
ห่วยมันก็เข้าอยู่
อืม เข้าดีอยู่ดิเอา
เราก็ว่าอยู่เดะซื้อๆได้เงินรถว่าซั่น
โอ้ย
อืม
ซื้อแล้วได้เงินด้วย
บ่
คันจับบ่ถือก็
เพิ่นบอกว่าว่าบ่ต้องไปหาเฮ็ดงาน
บ่บ่บ่
นั่งท่าซื้อแต่เลขบอกบอกวางซั่นบ่
บ่ว่าบ่ว่า บ่
มันบอกแต่ว่าซื้อแล้วรอรับเงินรถ
เออ เพิ่นบอกว่าซื้อแล้วท่าเอาเงินโลดติ
มันก็ว่ากันน่ะเป็นเงินรถว่าซั่น
บ่ โอ้แนว มันมีหลายสำนักเนาะลางสำนักบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดงานถ้าซื้อแต่เลขก็มี
อืม
อืม
ซื้อเอารถติ
โอ้ย หลายแนวเจ้าเนาะว่าซั่นดอก
โอ้ยน้ำตาไหล
อืมเอาเอาซ้ำนี้ตัวบัดนี้เนาะ
เท่านั้นตัวตัวมันหยังเลย
โอ้ยเลขก็ได้พอแห้งเลยเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อตาหลายๆครับ